สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัว แบบใหม่สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนี่นะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะถ้าริบบิ้นบิดนะคะ เราก็สามารถจับให้เข้าที่ได้นะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งแปดเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สาม จะทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะคะ นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะนับริบบิ้นข้ามสามเส้นนะคะแล้วพาดนะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา เส้นที่สามจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะได้แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลยนี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือแล้วโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่นะคะถัดจากเส้นของเขานะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะนี่นะคะในแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะพอเรียบร้อยสวยงามได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมานี่นะขึ้นไปด้านบนก่อนเพื่อที่จะให้เรามองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นตัวนี้ลงมานะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ จับริบบิ้นให้เข้าที่ด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะนี่นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นของเขามานะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะใต้กับเส้นของเขานะคะตรงนี้นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะกดกลีบนี้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาในแบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เราก็จะมาจัดกลีบอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตรงที่เราเสียบริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลย ใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวพิกุล สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ